สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมาย ตามการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะ เรามาดูกันนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ส่องเขานะส่งส่องคนของเรานะคะ เมื่อคุณถอยออกมา ส่องเขาเมื่อเราถอยออกมาจากชีวิตเขานะคะสำหรับพลังงานชาวธาตุไฟนะ ส่องพลังงานของเขานะคะ ถ้าคุณเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันนะคะ พลังงานนี้ไม่ใช่ของคุณเป็นพลังงานของเขานะคะ หรือมันพลังงานอาจจะสลับเป็นตัวคุณก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวธาตุไฟ เพราะว่ามันเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคนนะ มาค่ะ ส่องชีวิตของเขาเมื่อเราห่างออกมา ชาวธาตุไฟพลังงานคนของคุณเหมือนรู้สึกว่าเขาจะส่งข้อความหาคุณนะคะเนี่ย นะ มีการได้กลับมาร่วมงาน มีการได้กลับมาติดต่อสื่อสาร มีการได้กลับมาเจอหน้านะคะ เขาบอกว่าคนของเขาเออไม่ใช่ คนของคุณนะคะ เขานะ กำลังนึกถึงนะคะ เขากำลังจะ action อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะเดินทางได้ไปร่วมงานกับเขา ได้มีการกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือเขาส่งข้อความหาคุณนะคะ เป็นพลังงานของ การกลับเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารนะ energy นะส่องเขาเมื่อเราห่างออกมาเนี่ย ตัวตนของเขาอยากส่งข้อความหาคุณ อยากให้คุณเดินทางมาหา หรือถ้าเป็นร่วมงานก็คือใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนที่ได้เดินทางไปหากันและกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากทบทวนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณสองคนน่าจะกำลังทบทวนก็ได้ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีการกลับเข้ามาทบทวนว่าความรู้สึกที่แท้จริง นะ รอคอยนะความรู้สึกที่แท้จริงเขารอคอยที่อยากจะมอบความรักความรู้สึกหรือการแสดงออกความรักความรู้สึกให้คุณนั่นเองนะคะการกลับมาทบทวน เอ่อหัวใจนะกลับมาทบทวนหัวใจตัวของเขา การกลับมาทบทวนหัวใจตัวของเขาเองจริงๆว่า จริงๆเขาอะนะรู้สึกอย่างไรถึงคุณนะคะ บางคนตอนนี้ชาวธาตุไฟคุณได้รับข้อความ การติดต่อสื่อสารข่าวสารจากคนคนนั้นแล้วใช่หรือเปล่านะคะคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยเนาะนะคะส่องชีวิตเขาเมื่อเราห่างออกมานะขอดูพลังงานชีวิตของเขาบ้างนะคะ High Priestess นะคะ เขาบอกว่าจิตวิญญาณของเขาเดี๋ยวหมอขออนุญาตขยับกล้องนิดหนึ่งนะจิตวิญญาณของเขานะคะนึกถึงคุณคิดถึงคุณนะ High Priestess Devil เขาจะแซงทำเป็นเหมือนว่า อืมนะคะถ้าเขายังไม่ได้โทรหาคุณยังไม่ได้ติดต่อสื่อสาร หรือยังไม่ได้มีคำสั่งว่าให้เขาเดินทางมาร่วมงานกับคุณ หรือคุณร่วมงานกับเขาหรือถ้าทำงานด้วยกันถ้าเป็นลูกค้าหรือคู่ค้าหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะมันเป็นพลังงานของคนที่ร่วมงานแล้วก็ห่างออกมานะเขาบอกว่าชีวิตเขาตอนนี้นะชีวิตเขารู้สึกเหมือนว่าวนเวียนหรือผูกติดหรือยึดติดกับ พลังงานของคุณ กลับมาทบทวนคิดพินิจพิเคราะห์นึกถึงตอนที่มีความรักมีความรู้สึกโรแมนติกกับคุณนะคะอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยของคุณและเขาอะนะใจเขานะ อยากให้ตลอดระยะเวลาเส้นทางเนี่ยนะความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยนะมันสามารถพัฒนาไปอีก status หนึ่งได้ไปอีก step หนึ่งได้นะเขาคิดสิ่งนั้นนะว่าเขาอะกำลังทบทวนอยากจะ action อะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตอะคนคนนี้น่าจะไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ อ่าเพราะว่าเขาอะเป็นคนที่คิดหรือพิจารณานานนะคะอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินความพร้อมในอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขาก่อนก็เป็นไปได้นะคะชาวธาตุไฟนะเขาบอกว่าตอนนี้จิตวิญญาณของเขาอะนะคะคิดถึงคุณนะคะเนี่ยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ ความรักความรู้สึกนะคะเขาบอกว่าเขาส่องคุณเนี่ยเขาต้องการนะอมอบความรักความรู้สึกความอบอุ่นให้คุณ นะแล้วก็ต้องการความรักความรู้สึกอบอุ่นความมั่นคงปลอดภัยนะในใจของเขาในจิตวิญญาณของเขานะแล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์ที่เราจะไปในอนาคตด้วยกันตลอดระยะเวลาเส้นทางนี้นะคะสิ่งที่เขาคิดนะ เขาบอกว่านะ ความรู้สึกนะในพลังงานของคุณเนี่ยที่เขานะคะคิดหรือรู้จักคุณเนี่ยเขาบอกว่าคุณอะทำให้ความรู้สึกเขาอะเหมือนคนที่อยู่ในบ้านในครอบครัวอบอุ่นปลอดภัยนะเหมือน soul family เหมือนคนในครอบครัวแบบนี้นะนะแต่ณตอนนี้นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง นะมันจะมีกรณีด้วยนะคะนี้ด้วยนะคะชาวธาตุไฟคือจิตวิญญาณเขาเนี่ยนะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่กังวลต่อความรักความสัมพันธ์ความเจ็บปวดในด้านครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมหรือคนที่เคยแต่งงานแล้วนะคะมันอาจจะทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจแต่ตอนนี้คนคนนี้กำลังทบทวนการปลดพลังงานออกจากความเจ็บปวดเสียใจนะการไม่ได้รับการเอาใจใส่นะการไม่ได้รับการดูแล take care ที่ดีแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่โดนทอดทิ้งนะเขาจะต้องเป็นอิสระนะตอนนี้คนคนนี้กำลังทบทวนใคร่ครวญเหมือนว่าเขาอะไม่เชื่อมั่นในความรักที่จะสร้างครอบครัวสร้างตัวตนเพราะว่าเขาอาจจะเจอสิ่งบางสิ่งบางอย่างไม่ดีพ่อแม่เลิกกันญาติพี่น้องตบตีแย่งชิงทรัพย์สมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาอะ คิดว่าพัฒนาการความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปกับคุณเนี่ยในอดีตที่เขาไม่ได้ทำอะไรนะคะ ทำให้คนคนนี้นะคิดว่านะครอบครัวมันไม่มีความสุขหรอกมันมีแต่ความทุกข์เศร้าเสียใจนะคนคนนี้จะต้องหลุดนะคะเขาเรียกว่าการตื่นรู้หรือการหลุดจากพันธนาการที่ครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมหรือคนที่เคยแต่งงานนะคะ ต้องนะต้องปล่อยพันธนาการสิ่งเหล่านั้นที่ไม่ดีในใจความกลัวความกังวลความไม่เชื่อใจความหวาดระแวงการแทงข้างหลังหักหลังหรือการทรยศอิจฉาริษยาหรืออะไรก็แต่นะชาวธาตุไฟ ของเขาคนนี้จะต้องหลุดออกไปก่อน นะคะตอนนี้อยู่ในกระบวนการการทบทวนเพื่อเพื่อปลดปล่อยจิตวิญญาณให้เป็นอิสระ นะเขาต้องปล่อยตัวเองเป็นอิสระออกไปก่อนนะคะอิสระจากใดๆก็ตามแต่นะคะการดูแลครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขาทำให้ตัวเขาอะไม่สามารถใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตด้วยความสุขด้วยความปรารถนาของใจตัวเขาเองลึกๆทำตามอะไรตามอารมณ์ความรู้สึกของเขาไม่ได้เพราะเขาอาจจะเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเป็นที่พึ่งพิงของครอบครัว หรือเจ็บปวดเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แบกรับภาระนะเป็นมันเป็นสิ่งที่ต้องแบกรับภาระไว้นะบนบ่าเขานะชาวธาตุไฟเขาอาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้ด้วยนะในมุมของเขานะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยนะจะมีการติดต่อสื่อสารสิ่งที่ผ่านมาในอดีตคือเขาอะนะอยากจะโทรหาคุณถ้าคุณมีเบอร์กันนะอยากจะโทรหาอยากจะส่งข้อความอยากจะแท็กหาเขาเขาก็มองดูนะคะถ้าคุณมีโซเชียลออนไลน์ที่เขาสามารถดูนะเห็นนะเปิดแบบสาธารณะแบบ Facebook โซเชียล Instagram TikTok หรือมีเป็นยูทูบเบอร์เหมือนหมอแจนอย่างเงี้ยคนคนนี้ก็เฝ้าดูคุณอยู่นะคะไกลๆโดยที่ไม่ได้ทักไม่ได้กดไลค์ไม่ได้อะไรหรอกนะแอบดูคุณอยู่ไกลๆนะเขาก็มีความลังเลสงสัยในอดีตนะคะว่าเอออยากจะได้ความสัมพันธ์นี้ไหมอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตไหมอยากจะโทรหาคุณอะไรเงี้ยแต่เขาก็คิดว่าเออเดี๋ยวก่อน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  อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ติดต่อสื่อสารหาคุณนะคะมันเป็นสิ่งเนี้ยที่เขามีความกังวลใจหรือลังเลใจว่าตัวเขาเองอ่ะ จะสามารถสร้างครอบครัวน่ะให้ดีกว่าสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับมาได้หรือเปล่าในอดีตที่ผ่านมาแสดงว่าคนนี้มีบาดแผลทางใจนะในวัยเด็กหรือในความรักครั้งเก่าของเขานะคะ นะวันนี้เราส่องเขานะคะ ทีนี้เขาบอกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะในความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะเขาบอกว่าเก้าเหรียญนะ สิ่งนี้มันเป็นบทเรียนนะเอาง่ายๆแหละนะชาว ธาตุไฟนะมันเป็นมันเป็นบทเรียนที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งที่เราเจ็บปวดเสียใจสิ่งที่คนคนนั้นนะเป็นบทเรียนที่เขาจะต้องเรียนรู้สิ่งที่เจ็บปวดเสียใจสิ่งที่กลัวนะหรือความสัมพันธ์ที่หวาดระแวงความสัมพันธ์ที่ toxic หรือการอยู่คนเดียวเนี่ยนะเราจะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะ King of Cup เนี่ยพลังงานมาแสดงว่าคนคนนี้นะคะเขาอะนะกำลังเรียนรู้ในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตที่อยากจะสานความรักความสัมพันธ์ที่จริงใจที่ดีที่ซื่อสัตย์ นะคนคนนี้กำลังคิดสิ่งนี้อยู่อยากจะทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้องนะคะเห็นไหมคะ Devil กับ The Hierophant ราศีพฤษภกับ ราศีมังกรนะ คนคนนี้เนี่ยอยากจะทำอะไรที่ดีงาม อยากจะทำอะไรสิ่งที่ถูกต้องนะ ความรักที่มันเป็นไปตามกฎระเบียบสังคมประเพณีและวัฒนธรรม จะทำสิ่งที่ดีงาม เขาบอกว่าในความห่างไกลหรือในสิ่งที่คุณถอยออกมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเขาได้เรียนรู้กับจิตวิญญาณความกลัวของเขา ความเจ็บปวดเสียใจ การอยู่คนเดียว ความรู้สึกที่ นะอาจจะรู้จักคุณ ความรักของเขาพัฒนาขึ้นโดยที่การที่คุณกับและเขาอยู่ห่างกันนะคะ มันเป็นสิ่งนี้ขึ้นได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ คือแบบว่าพอห่างมาเนี่ยเขาก็นึกถึงแต่คุณนะ มันมีความสงสัยลังเลสับสนว่า เอ๊ะทำไมอะไรอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะ นะพลังงานเดอะมูนราศีมีนและคณามีนเข้ามาตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า เขาอะนะกลัวที่เขานั่งทบทวนไม่ใช่หรอกอะไรหรอกนะคะ เขากลัวนะคะว่าถ้าคบกับคุณแล้วสิ่งที่เขาอะนะคะเคยโดนหลอกลวง เคยโดนทอดทิ้งในวัยเด็กก็ได้นะ เคยไม่มีความสุขนะเขากลัวสิ่งเหล่านั้นนะคะ นะคะเขากลัวสิ่งเหล่านั้นนะ ทีนี้นะในพลังงานนี้เขาบอกว่านะ เขาก็เลยทำตัวทำไมคะเขาก็เลยทำตัวเหมือนว่าเขาอยู่โสดได้เขาอยู่เป็นม่ายได้เขามีความสุขนะเขาก็เลยต้องใช้ตรรกะนะการเงินนะทำงานหาเงินอย่างเดียวนะทำตัวเย็นชาไม่ได้สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือไม่กล้าแสดงออกความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะนั่นเองนะ ทีนี้มาดูดินะ The Lover นะ ความรักนะคนคนนี้รู้สึกอย่างไรถึงคุณ The Lover นะคะมันเป็นความรักนะ The Sun คุณน่ะทำให้เขาอะนะคะพบเจอแสงสว่าง หรือบทเรียนอะไรในชีวิตหรือคำตอบเอาง่ายๆแหละคุณช่วยดึงฉุดรั้งนะคะในพลังงานของตัวเขาเองความรู้สึกนึกคิดของเขาเอ่อของเขาเองนะคะ เอ่อ คุณเป็นคนที่ช่วยฉุดดึงรั้งความคิดความรู้สึกของเขาเองนะคะว่าบางทีอ่ะบุคคลที่ไม่ดีบุคคลที่ เอ่อที่ผ่านมาน่ะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะเขามองอย่างเข้าใจนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มาเป็นแสงสว่าง ขออภัยนะคะไฟบ้านหมอแจนดับนะเดี๋ยวหมอแจนจะพูดต่อไปนะเขาบอกว่าคุณน่ะเข้ามาเป็นแสงสว่างนะคะในความรักนะเขารู้สึกว่าเหมือนโลกเนี้ยโลกเนี้ยสดใสขึ้นโลกเนี้ยไม่มืดมนโลกเนี้ยยังมีคนดีอยู่โลกเนี้ยยังมีคนที่น่ารักอยู่นะคะมันเป็นความรักเมื่อเขาเจอคุณนะคะไพ่พลังงานจัสติสนะคะเขาบอกว่านะการให้และได้รับเนี่ยจะเท่าเทียมกัน จะบอกว่า เอ่อเขาอะนะคิดพิจารณาหรือตัดสินใจพยายามสมดุลพลังงานนะพยพยายามสมดุลพลังงานนะคะ พลังงาน The Moon แล้วก็ The Death เนี่ยนะมันเป็น energy ของความกลัว ความหลงไหลคลั่งไคล้นะความหึงหวง แล้วก็สิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เคยจบสิ้นไปแล้วมันเป็นความกลัว แต่ตัวเขาเองเนี่ยพยายามอยากจะสมดุลพลังงานเพื่อเพื่ออะไรคะ ดึงเขาออกจากความเจ็บปวดเสียใจตัวคุณเนี่ยนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยนะคุณอาจจะไม่รู้สิ่งนี้ก็ได้นะคะว่าตัวเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาจะต้องจบ นะจบสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่มันเป็นบาดแผลในใจของเขานะคะ คนคนนี้มีความ มีความผิดหวังในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวในอดีต หรือในความรักของตัวของเขาเองที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจไม่อยากจะเริ่มความรักความสัมพันธ์กับใคร แต่คุณเนี่ยนะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากมีความรักครั้งใหม่นะคะเหมือนว่าเขาอะอยู่ใน พลังงานตอนเช้านะมีความสว่างสดใสมีรอยยิ้มนะมีเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ดีงามที่โลกนี้ ให้เขาอะได้เจอคุณนะคะเขาอะอยากจะจบสิ้นใช่ไหมคะวันคืนที่มืดมิดเนี่ย The Moon อยู่ตรงนี้กับ นะไพ่ The Death นะมันเป็นสิ่งที่ deep ลึกในพันธนาการที่เขาอะคิดพิจารณาหรือทำงานในความสัมพันธ์ช้าเพราะว่าเขากลัว กลัวเจ็บปวดเสียใจนะกลัวคบแล้วต้องเจ็บปวดต้องเลิกเนี่ยมันเหมือนไฟที่มาเผาผลาญในใจหรือจิตวิญญาณของเขานะคะ พลังงานนะ energy ไฟดับนะคะ ตอนนี้นะหมอแจนรู้สึกร้อนมากๆในความรู้สึกของเขานะคะณสถานการณ์ตอนนี้ที่เราส่องเขานะคะ ชาวธาตุไฟเดี๋ยวหมอจะพูดใบสุดท้ายนะคะ เพราะว่าถ้าไฟดับหมอจะร้อนนะจ๊ะ โอเคนะเขาบอกว่าเขาอะนะจะต้องทำสิ่งนั้นได้สำเร็จก่อน นะการทบทวนความกลัวออกไป ความหวาดระแวงออกไปนะคะ บางทีเขาคิดอยากเริ่มต้นกับคุณแล้วเสร็จแล้วเขาคิดว่าเออไม่เอา มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะโดยความกลัว การสร้างชุดความกลัวที่อยู่ในหัวของเขาเอง และสิ่งที่เขาเคยผ่านมานะคะ บางทีเขาทำเหมือนรักเรามากๆ แต่ทำไมความสัมพันธ์ไม่ขยับไปอีกขั้นหนึ่งไปอีก step หนึ่งเพราะมันเป็นการสับสนลังเลในชีวิตจิตวิญญาณของเขา เขาก็เลยต้องทำตัวเหมือนว่าเย็นชาไม่ต้องการความรักความรู้สึกจากคุณ สิ่งที่คุณเห็นหรือที่เขาแสดงนะคะ ชาวธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนู แต่คนคนนี้นะคะ หมอเชื่อว่าเขาจะสมดุลพลังงานได้ เริ่มอะไรใหม่นะคะจากความรักที่เขามีต่อคุณนะคะถึงเวลาที่จะจบสิ้นสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างเขาอะนะจะเอาชนะนะเอาชนะความกลัวความเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็เริ่มความรักความสัมพันธ์กับคุณได้เมื่อนั้นนะคะถ้าเขาเลิกเจ็บปวดเสียใจนะคะ เอาราคาประมาณนี้นะส่องเขาเมื่อเราห่างออกมานะคะ ชาวธาตุไฟนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวตอนนี้หมอจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะราคา สองพัน คุณได้ สอง ชั่วโมงเลย คุย หนึ่ง ชั่วโมง เราจะดูให้นะคะว่าอุปสรรคปัญหาอะไรในความรักความสัมพันธ์หาวิธีการแก้ไขให้ฝั่งคุณเป็นยังไงฝั่งเขาเป็นยังไง และนะคะถ้าคุณยังไม่มีใครคุยเลย เราจะดูให้ด้วยว่าปีไหนคุณมีแนวโน้มจะเจอคนที่ดีที่ใช่ เราจะดูนะเราจะดูดวงอนาคตให้คุณนะคะ ความรักของคุณจากนี้ไปอีกหกเดือนจะเป็นอย่างไร ถ้าความสัมพันธ์กับคนนี้เราก็จะดูให้ว่าความสัมพันธ์คุณกับคนนี้เป็นยังไงอีกหกเดือนนะอันนั้นเป็นการเสียเงินค่าครูดูดวงส่วนตัว เราจะทายอนาคตให้คุณนะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานที่เราส่องนะในอดีตที่ผ่านมาหรือจิตวิญญาณฝั่งของเขานะคะ เอาล่ะชาวธาตุไฟขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ